ได้แต่ของหวานมาถวายเจ้าค่ะ
โอ้อยู่ดีมีแหงเด้อน้อยเด้อบ่แม่นจะฮ้องยามใดจะฮ้องเลย
ว่า
แม่นบ่
เออมันจำเป็นบ่
โอ้ย
เลย
มีเวียกใดบ่แม่นคนเลยนี่
เลย
ปู
พูดหลาย
โอ้
จ้ะ
เออเอาฝาก
รับผิดเจ้าค่ะ
ได้
บ่พี่
ได้
ได้บ่งวดมัน
บ่ได้บ่ตำรวจ
ช่องหนึ่งหันได้บ่
บ่ได้เจ้าค่ะ
โผดให้หันบังปีใหม่หันได้บ่
ข้าน้อยบุญขายที่บ่ก็เลยบ่เอาชุดโซกตัวนั้น
โอ้ มันบ่ได้แล้วก็พอแล้ว โอ้ให้แล้ว
ให้ตัวนั้นบ่เจ้าค่ะ
โอ้
ลูกหลานปึกเจ้าค่ะอยากขายที่
ก็เลยว่าบ่ได้เบิ่งอันเลขตัวนั้น
โซกก็ได้อยู่ บ่ได้เบิ่งเลขท้ายนำเพิ่นค่ะ
เบิ่งอยู่ก็ซื้ออยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อหลาย
พูดได้เพิ่นก็ได้เจ้าค่ะแต่ว่าข้าน้อยบ่เห็น
อยากได้หนังห้องนี่อยากได้หนัง ห้องมานี่
อยากได้หยัง
หืม
จักได้โชคเหรอพอ
มีเวียก เพื่อหน้าหันให้จื้อเด้อ
พูดอะไรค่ะ เลย
ยามคนหันหลายๆหันอย่าห้อง
เลย
มีเวียก
ข้าน้อยขอโทษหลายๆ
ต้องได้สวดมนต์เด้
ขอโทษค่ะ
เออ
พระเจ้ามาขอนี่
เจ้าค่ะ
บ่แม่นสินั่งซื่อๆคือคนเด้
เลย
เออ
ข้าน้อยฮู้ใจค่ะ
เออ
ขอรับผิดเจ้าค่ะ คือมันจำเป็นนะแต่ฮู้ว่าพ่อสิไปต่างประเทศ
โอ้ ดักไรหนัง
โปรดอ้ายเพิ่นนี้ค่ะผู้ดูแลในว่างพอเจ้าค่ะ
เอ้ยเบิ่ง
ได้ลาบ
เป็น
โอ้
ดูแลในวังดูแลความปลอดภัยลูกให้หลานเจ้าค่ะ
ว่าหันบอก สามโตแล้วก็ข้างหน้ารางวัลที่หนึ่งได้ครับ
ให้เป็นผู้กำกับเพื่อปูให้มีเงิน
แม่น เอาให้เอาเพิ่น
ปูสองคน
อยากได้เป็นผู้กำกับค่ะ
ว่าทางอุดรถือผู้ละหลายๆแสน
โอ้ย
มา
3 ปีแล้วบ่ทันได้ไปใส่อยู่ตัวนี้3
มานี่เลย
ปี4 ปีแล้วเอาทนเอาก่อนเด้อ
บอกอยู่นี่แหละครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตั้งใจมาลงแต่ว่า
จักบาทจักว่างจักข่าวแล้วสิได้
เพิ่นส่ง
แม่นบ่ปูสิได้ยืนบ่
เด้อ เออ
ผู้กำกับเนาะปูเนาะ
มันสร้างบุญเด้อสร้างกุศลเด้อแล้วสิได้ สิให้
ให้ขึ้นอยู่ดวงอย่างนี้ปูให้ขึ้นนี่ล่ะ
เพิ่นมาไกลเด้ปู่เพิ่นมาจาก กรุงเทพกรุงไทยก็มีภาค กลางภาคตะวันออกนี่ก็มี
ฮาราฮารา
สื่อกันซะถ้าเป็นร่างทุกคนเจ้าค่ะ มีแต่มาขอเนาะทีนี้ขอให้ค่ะ
ดี
หยิบใส่ได้18 ล้านนะพ่อ
ให้ขึ้นผู้กำกับนี่ปูนี่ไปไกลปูนะ
ให้ได้ตัวเดียวหันทายหก
ขายหก ลูกขึ้นมา
ที่เหลือหันใส่เอาแต่เบานี่ก็ผิดศีล
เลยเกิดอะไรเจ้าค่ะ
บ่มีแบงค์20เพิ่นเนาะ
ครับผมนี่หลาย
สาธุ
ตัวแรกเลยค่ะจะก้อย
บ่แม่นเอาหลายๆใบ
ส่วนผมส่วนในปูอยู่
เอาเลี้ยงเลี้ยง
แรกเลยค่ะ
ให้ได้
เลี้ยง
ก้อนปูอยู่
เอาลอก
แล้วก็เวลาที่บ้านเราอธิษฐานจิตให้ผู้ใดผู้นี้ก็จนจากผู้
เลยค่ะมาเลยค่ะ
ให้ได้มันได้ดีให้ได้คุ้มกับที่นี่ที่ปู
อันนี้ของพี่
พรใดเจ้าอยากได้คอยก็ให้สิให้เจ้า
อยากได้รถคันใหม่ปีใหม่แหละ
เอาทำบุญด้วยกันนะคะ ไม่ได้เรียกอะไรค่ะ
คันใหม่ปู
อันนี้ปู่เขาจะเรียกให้ค่ะแล้วแต่บุญใครบุญมัน
ปูให้ได้เกียรติที่ปูเด้อ
ค่ะ
ปูจับมาก
โอ้มีขาด
ไม่มีขาดจ้ะเดี๋ยวนะคะมีขาดปะค่ะ
ว่าพี่เหรอ
เอาจับเลยนะคะแล้วแต่ปู่จะเรียกให้
ให้ปูจับเอาใบนึง
แล้วแต่ปู่จะโปรดลูกหลานที่มาด้วยกันนะคะ
ปูลูกหลานท่านปูน้ำปู
อัน
ที่ได้อยู่ค่ะแต่ผู้ขาบ่ได้ซื้อด้วยค่ะ
นี่
โอ้ให้คืนเด้อนี่เด้อเมียนไว้
เมียนไว้ว่าสั่นว่าเอา
แม่ขวัญถุงแม่ แยกไว้เลยพี่จาน
ให้เมียนไว้เด้อใบนี้นี่เด้อแล้วให้เบิ่งเด้อ
เมียนไว้จะนิ่ม
เก็บไว้เก็บไว้
เมียนไว้เก็บไว้เก็บ
เมียนไปสักวันเมียนไปสักวัน
เออเงี้ยแตกเงี้ยแต่ละผู้ก็ได้
เก็บไปสักวันเมียนไป
จับเลย
อันนี้ออกแล้ว
จับจับจับไปใบที่แรกจ้ะ
แม่
ตรงตรง
ใช่ตัวใด
ตรงตรง
เดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายรูปเอา
ขอถ่ายนะ